ชายผู้นี้เขาคือใครกัน เห็นได้ชัดเลยว่าพื้นฐานการฝึกตนของเขาเป็นเพียงแค่ระดับเขตแดนแห่งการต่อสู้เท่านั้น แต่ทำไมข้าถึงได้รู้สึกกลัวเยี่ยงนี้ ขอบคุณเจ้ามากที่ออกหน้าแทนข้า ดังนั้นตอนนี้เจ้าจงถอยไปก่อนเถอะ เดี๋ยวที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเอง ครับ นี่นี่ชายผู้นั้นคือหยางเฉินใช่หรือไม่ เขายังดูหนุ่มอยู่เลยนะ ข้าได้ยินข่าวลือเขาว่ากันว่า ชายผู้นี้เป็นคนที่ฆ่าเจียงยู่ด้วยละ แล้วเขายังบรรลุไปถึงระดับเขตแดนแห่งการต่อสู้ตั้งแต่อายุยังน้อย และตอนนี้ข้าคิดว่าเขาอาจจะเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถปะมือกับหลินเจี้ยนได้ เฮ้ ดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าเองสินะที่เป็นคนฆ่าเจียงยู่ ใช่แล้ว เป็นข้าเองแหละที่ฆ่าเจ้าเจียงยู่นะ งั้นก็ดี เจ้าเป็นคนกล้าทำกล้ายอมรับ ในตอนแรกข้าคิดว่าเจ้าจะไม่ยอมรับมันซะอีก และเนื่องจากเจ้าเป็นผู้ที่ฆ่าเจียงยู่ เจ้าก็น่าจะรู้สินะว่าข้ามาที่นี่เพราะเหตุใด แน่นอนสิว่าข้าต้องรู้อยู่แล้ว ว่าที่เจ้ามาที่นี่ก็เพื่อจะแสวงหาความตายเช่นเดียวกันกับเจ้าเจียงยู่ นี่เจ้าช่างเป็นมดที่ปากเก่งซะจริง งั้นตอนนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นเองว่าความแข็งแกร่งของข้ากับเจ้ามันยังห่างกันหลายขุมนัก งั้นหรือไหนข้าขอดูหน่อยเถอะว่าลูกศิษย์ของนิกายภูเขาทรงทีมันจะเก่งสักแค่ไหนกัน แล้วทำไมเจ้าถึงไม่ลองใช้ตาประทับของนิกายเจ้าดูล่ะ เอ๊ะ นี่เจ้ารู้เรื่องตาประทับของนิกายข้าได้อย่างไร ก็ได้ ถ้าเจ้าอยากแสวงหาความตายมากนัก ข้าก็จะสนองมันให้แก่เจ้าเอง แล้วเขาก็เรียกตาประทับออกมานะครับ จงออกมา ตาประทับของข้า หืม ก็นับว่าไม่เลวนี่ นี่คงจะเป็นตาประทับที่แท้จริงของนิกายภูเขาทรงทีสินะ ฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้เจ้าก็ตกใจแล้วงั้นหรือ มันยังไม่จบแค่นี้หรอก จงหดลงซะ ย่อ แล้วคลื่นพลังก็ได้ออกมานะครับ จากตาประทับของเขานะครับ อึ๊บย่า เป็นยังไงล่ะ ฮ่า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 เจ้าเห็นนี่ไหม ยิ่งข้าผนึกมันมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น และถึงแม้ว่าเจ้าจะมีพลังระดับเดียวกันกับมัน เจ้าก็ไม่อาจที่จะสามารถต้านทานมันได้หรอก เจ้าบอกว่าข้าจะไม่สามารถต้านทานมันได้งั้นหรือ นิกายลำดับที่สามนี่ช่างไม่รู้อะไรเลยซะจริง เจ้ามันช่างเหมือนกบที่อยู่แต่ในกะลา งั้นวันนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นเองว่าตาประทับโบราณที่แท้จริงมันเป็นแบบไหนกันแน่ แล้วเขาก็เรียกตาประทับทั้งสองอันออกมา เอ๊ะ นี่เจ้ามีตาประทับของนิกายข้าได้อย่างไร ฮึ ถึงแม้ว่าเจ้าจะเรียกตาประทับของนิกายข้าออกมาได้ แต่มันก็ไม่อาจเทียบกับตาประทับของข้าได้หรอก แล้วก็ตัดภาพมาที่ผู้คน นี่หยางเฉินสามารถเรียกตาประทับออกมาได้ทั้งสองอันเชียวหรือ นี่เจ้าดูสิ เจ้าเห็นไหมว่าคลื่นพลังของหยางเฉินนั้นน่ากลัวกว่าหลินเจี้ยนซะอีก หรือว่าตาประทับของหลินเจี้ยนจะเป็นของปลอมกัน นี่มันเป็นตาประทับแบบไหนกัน ทำไมพลังลมปราณที่ปล่อยออกมาของมันถึงได้ช่างน่ากลัวเยี่ยงนี้ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่หยางเฉิน จงประสาน ดูเหมือนว่าตาประทับทั้งสองอันกำลังจะประสานเข้าด้วยกัน แล้วนั่นก็ทำให้เกิดเสียงฟ้าร้องไปทั่วอาณาจักรชิงเฟิง ฟ้าก็ได้ผ่าลงมาที่หยางเฉินนะครับ เปี้ยง นี่ นี่มัน ฮึบยา นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกัน ทำไมตาประทับของข้ามันถึงไม่สามารถทนคลื่นพลังของสิ่งนั้นได้ ตาประทับอันนี้ข้าขอเรียกมันว่าตาประทับถูฝู่ไคซาน เมื่อกี้เจ้าพูดเองไม่ใช่หรือว่าตาประทับโบราณของข้ามันไม่อาจมาเทียบตาประทับของเจ้าได้ แล้วทำไมตาประทับของเจ้ามันถึงได้ดูอ่อนแอลงล่ะ ข้า แล้วเขาก็เอามือขึ้นมาจับหัวนะครับ พี่ชายข้าน้อยคิดว่าเราอาจจะมีเรื่องที่เข้าใจผิดกันนิดหน่อย ฮึฮึฮึ เข้าใจผิดงั้นหรือ ใช่แล้วพี่ชาย ข้าน้อยคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดนะ เจียงยู่เป็นเพียงแค่ลูกศิษย์ชั้นนอกของนิกายภูเขาทรงทีของเราก็เท่านั้น ถ้าหากเขาได้ตายในเงื้อมือของท่าน ก็ถือว่าเขานั้นไม่แข็งแกร่งพอครับพี่ชาย และเนื่องจากพี่ชายสามารถเรียกใช้ตาประทับของนิกายเราได้ ถ้าเกิดข้าได้กลับไปรายงานให้ท่านผู้อาวุโสรู้ พี่ชายก็จะสามารถเข้าร่วมนิกายภูเขาทรงทีของเราได้ในทันที แล้วพอพี่ชายได้เข้าร่วมกับพวกเรา ท่านก็จะลืมไปเลยว่าความสุขระหว่างที่นี่กับที่นั่นมันต่างกันราวฟ้ากับเหว ที่เจ้าหมายถึงเจ้าอยากให้ข้าไปเป็นพี่น้องท้องเดียวกันกับเจ้าอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วพี่ชายเราจะไม่เป็นแค่พี่น้องธรรมดาธรรมดาหรอกนะ ถ้าหากท่านยอมเรียกตาประทับกลับไป ท่านก็จะได้เป็นพี่ชายแท้ๆของข้าหลินเจี้ยนนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านคิดว่าดีไหมล่ะ ฮึ พี่น้องงั้นหรือ คนแบบเจ้ามันไม่คู่ควรที่จะมาเป็นน้องชายของข้าหรอก เจ้าพามเสร็จหรือยัง ถ้าหากเจ้าพามจบแล้ว งั้นข้าก็จะได้ฆ่าเจ้าสักที นี่ท่าน พี่ชาย ท่านจะเอาแบบนี้จริงๆสินะ ถ้าท่านจะเอาแบบนี้ งั้นก็ได้ โกยเถิดโยม ข้าต้องรีบหนีไปจากที่นี่ก่อน พวกเจ้าร้อยข้าไปเรียกคนอื่นมาเพิ่มก่อนเถอะ ข้าจะรีบกลับมาฆ่าพวกเจ้าให้หมดเลยคอยดู นี่เจ้าคิดว่าจะหนีข้าพ้นกันหรือ แล้วหยางเฉินเขาก็ได้ปล่อยพลังออกไป เจ้าฆ่าข้าไม่ได้หรอก แต่ทันทีที่เขากำลังพูด พลังของหยางเฉินก็ได้ไปถึงตัวเขาแล้วนะครับ นี่ นี่มันอะไรกันเออ แล้วก็เกิดแรงระเบิดดังไปทั่วบนท้องฟ้า วันนี้มันช่างเหมาะจริงๆ ที่จะใช้เลือดของเจ้า มาเป็นดอกไม้ไฟเพื่อที่จะฉลองให้แก่การเดินทางของข้าในครั้งนี้ นี่ นี่มันน่าทึ่งมาก เขาสามารถฆ่าลูกศิษย์ของนิกายภูเขาทรงทีได้เนี่ยนะ และเขายังฆ่าโดยที่ไม่หลงเหลือกระดูกอยู่เลยแม้แต่ชิ้นเดียว หยางเฉิน เจ้าช่างแข็งแกร่งเหลือเกิน ข้าคิดว่าในอาณาจักรจิงเฟิงแห่งนี้คงจะไม่มีใครที่แข็งแกร่งไปกว่าเจ้าอีกแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจคำพูดเหล่านี้สักเท่าไหร่ และก็ได้เดินไปหาเจียงจิซิน ข้าจะออกไปข้างนอกสักพัก และระหว่างที่ข้าไม่อยู่ เจ้าจงปกป้องอาณาจักรจิงเฟิงเอาไว้ให้ดี และจงอย่าให้ใครหน้าไหนมาโจมตีอาณาจักรจิงเฟิงอีกเป็นครั้งที่สอง เพราะว่านี่มันไม่ใช่แค่เจตจำนงของเฉินหวางที่อยากจะปกป้องอาณาจักรจิงเฟิงแห่งนี้เพียงคนเดียวหรอกนะ เจ้าเองก็เป็นความหวังของประชาชนหลายล้านคน พวกเขาทุกคนต่างให้ความสำคัญกับเจ้า เจ้าเข้าใจที่ข้าพูดไหม ข้า ข้าน้อยเข้าใจแล้วท่านองค์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ ณบ้านของหยางเฉิน นี่หยางเฉินป้าไม่เห็นด้วยหรอกนะ กับเรื่องที่เจ้าจะออกไปข้างนอกน่ะ คือคือว่าท่านป้าข้ารู้ว่าท่านเป็นห่วงข้าแต่ถึงอย่างไรข้าก็อยากออกไปจริงๆ หยางเฉินเจ้าฟังป้านะ ข้างนอกนั่นมีแต่ผู้คนที่มีจิตใจที่โหดร้าย แถมตอนนี้พวกทหารก็กำลังวุ่นวายอยู่ด้วย แล้วอีกอย่างเจ้าเองก็ยังเด็กอยู่เลย ป้าไม่อยากให้เจ้าออกไปเสี่ยงอันตรายหรอกนะ ท่าน ท่านป้า ท่านจะคิดว่าข้าเป็นเด็กแบบนี้ตลอดไปไม่ได้หรอกนะ ข้าอยากออกไปมองดูโลกภายนอกที่มันกว้างใหญ่กว่านี้ เอ๊ะ เจ้าเด็กคนนี้นี่ทำไมเจ้าถึงไม่ยอมฟังคำแนะนำของป้ากัน นี่ นี่ท่านพี่ ท่านเองก็พูดอะไรหน่อยสิ ท่านต้องเกลี้ยกล่อมเขานะ นี่เจ้าลูกชาย เจ้าได้ตัดสินใจแล้วใช่ไหม ใช่แล้วท่านพ่อ ข้าได้ตัดสินใจแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าต้องให้มันได้อย่างนี้สิไอ้ลูกชาย คนเรามันต้องมีความทะเยอทะยาน และอย่าได้ยึดติดกับสถานที่เล็กๆเพียงอย่างเดียว ข้าคาดหวังในตัวเจ้า เจ้าจงออกไปแสดงให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าเจ้านั้นแข็งแกร่งขนาดไหน นี่ท่านพี่ ท่านบ้าไปแล้วเหรอ ข้าขอให้ท่านเกลี้ยกล่อมลูกของท่านไม่ให้เขาออกไปข้างนอก ไม่ใช่ให้ท่านมาให้กำลังใจเขาแบบนี้ ฮึข้าไม่สนใจแล้ว ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาในภายหลังแล้วก็ ข้าบอกเลยว่า ป้าของเจ้าจะไม่ไปช่วยแบกเจ้ากลับมาหรอกนะฮึ เออ นี่ลูกพ่อ ดูเหมือนว่าท่านป้า เขาจะโกรธเราจริงๆแล้วนะ นั่นสิท่านพ่อ ที่จริงแล้วพ่อเองก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน แต่พ่อเป็นเพียงแค่คนรุ่นหลัง เจ้านั้นเป็นคนรุ่นใหม่ พ่อเชื่อว่าเจ้าจะต้องเดินตามทางของตัวเองได้แน่นอน ขอบคุณนะท่านพ่อที่ท่านเชื่อใจข้า งั้นเจ้าก็จงรีบไปเถอะ เจ้าไม่ต้องบอกลาข้าหรอก เพราะว่าข้าอาจจะทนคิดถึงเจ้าไม่ไหวก็ได้ ทะทะท่านพ่อ ท่านโปรดรับการเคารพจากลูกคนนี้ด้วย ข้าหวังว่าท่านพ่อกับท่านป้าจะดูแลตัวเองให้ดี ลูกชายคนนี้ของท่านคงจะต้องไปแล้ว แล้วหยางเฉินเขาก็กำลังเดินออกไปนอกบ้านนะครับ ป้าของหยางเฉินก็ได้ร้องไห้นะครับ ฮือฮือฮือเสี่ยวเฉินหลานป้า เจ้าลูกชาย เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้ากับป้าของเจ้าหรอกนะ เจ้าจงไปลุยให้เต็มที่เถอะ ไอ้ลูกรักของข้า นี่ข้าออกมาโดยทั้งๆที่ยังไม่ได้บอกความรู้สึกในใจของข้าออกไปเลยสินะ มันก็เป็นเวลากว่า แปดหมื่น ปีแล้วที่ข้าไม่สามารถระงับความรู้สึกของตัวเองได้ และด้วยความรู้สึกเหล่านี้ มันจะช่วยทำให้ข้ามีแรงผลักดันที่จะได้กลับไปอยู่บนจุดสูงสุดอีกครั้ง แล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ ณที่นิกาย ภูเขาทรงที นี่เขาคือเจียงหนานจริงๆงั้นหรือ แล้วทำไมเขาถึงได้ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ข้าน้อยขอรายงานครับ ท่านผู้อาวุโสทรงซีเป่า ตอนที่ข้าน้อยได้พบเขาครั้งแรก ตอนนั้นเขากำลังคุ้ยหาอาหารอยู่ในกองขยะ ข้าน้อยคิดว่าเขาเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่ก่อนที่ข้าน้อยจะไปเจอแล้วครับ และข้าน้อยยังสงสัยอีกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในร่างกายของเขา มันกำลังจะออกมาแล้วครับ เมื่อกี้เจ้าว่าอะไรนะ ไหนข้าขอตรวจดูหน่อยสิ โอ้ย โอ้ย ข้าเจ็บ เจ้าห้ามขยับ เฮ้อโชคดีที่ไอ้เจ้าสิ่งนั้นที่อยู่ในร่างกายของเขา มันยังคงอยู่ในสภาพที่ยังไม่สมบูรณ์นัก คือว่าท่านผู้อาวุโสข้ามีไอเดีย ข้าน้อยคิดว่ามันก็ดีแล้วที่เขาต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ถ้าหากเราดูแลเขาดีๆ เขาก็จะเชื่อฟังท่านง่ายมากขึ้นด้วย และนี่ก็เพื่อที่ท่านจะได้ใช้ประโยชน์จากเขาได้ยังไงล่ะครับ มันก็จริงอย่างที่เจ้าว่า เรื่องในคราวนี้เจ้าทำได้ดีมากเลยทีเดียว แต่ทำไมหลินเจียนถึงไม่ได้กลับมาพร้อมเจ้าด้วยล่ะ ท่านท่านผู้อาวุโสทรงซีเป่า คือว่าเรื่องนี้ข้าน้อยไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยเลยนะครับ ในตอนนั้นระหว่างที่ข้าน้อยกำลังออกมาจากที่นั่น ข้าน้อยได้ยินข่าวลือจากคนแถวนั้นว่า ศิษย์พี่เหลียนเจี้ยนถูกชายที่ชื่อว่าหยางเฉินสังหารไปแล้วครับ และเจ้าหยางเฉินผู้นี้ยังเป็นคนคนเดียวกันกับคนที่ฆ่าเจียงยู่อีกด้วยครับ ไอ้เจ้าเด็กบัดซบนี่อีกแล้วหรือ มันกล้าฆ่าลูกศิษย์ของข้าถึงสองคนได้ยังไงกัน นี่มันไม่เห็นนิกายภูเขาทรงทีของข้าอยู่ในสายตาเลยสินะ เห็นทีข้าคงต้องให้กูดงไปที่อาณาจักรชิงเฟิงเพื่อมอบของขวัญให้แก่มันเสียหน่อยแล้ว คือว่าท่านผู้อาวุโสมันจะไม่มากเกินไปหน่อยหรอครับ ที่จะส่งศิษย์พี่กูดงไป ศิษย์พี่กูดงมีพลังมากพอที่จะสามารถทำลายอาณาจักรได้มากกว่าหนึ่งอาณาจักรเลยนะครับ ท่านผู้อาวุโส กับอีแค่อาณาจักรเล็กๆแบบนี้ ท่านถึงกับต้องส่งเขาไปเลยหรือครับ ฮึเจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าปวดหัวกับมันมามากแค่ไหน ในครั้งนี้ข้าจะไม่ยอมปล่อยให้เจ้าเด็กนี่มันมีโอกาสรอดไปได้อีก ใบหัวข้าขอมอบหน้าที่ดูแลเจียงหนานให้กับเจ้า และเจ้าโปรดจำเอาไว้ว่าถ้าหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เจ้าจงรีบมารายงานข้าทันที ข้าน้อยน้อมรับคำสั่งท่านผู้อาวุโส